สวัสดีค่ะนักศึกษาปริญญาเอกทุกท่านนะคะ รายการนี้เป็นรายการปฐมนิเทศนะคะ ซึ่งจะได้ฉายภาพรวมของชุดวิชา 17904 หลักและทฤษฎีการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นขั้นสูงนะคะ ในประเด็นที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้นะคะ จะเป็นการฉายภาพรวมตั้งแต่ผลลัพธ์การเรียนรู้เนื้อหาในชุดวิชานะคะ แล้วก็ยังจะมีเรื่องของ ประเด็นสาระที่ 1 และ 2 ให้ด้วยนะคะ สำหรับประเด็นแรกนะคะคือผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะ ประเด็นที่1เลยนะคะคือต้องการที่จะให้นักศึกษานั้นมีความรู้ความเข้าใจนะคะในเรื่องของการแสวงหาความรู้วิธีการศึกษาพัฒนาการของทฤษฎีขั้นสูง และพลังการสื่อสารกับการเมืองและการปกครองท้องถิ่นในสังคมยุคใหม่นี้นะคะประเด็นที่2ก็คือว่า นักศึกษานั้นนะคะก็คาดหวังว่านักศึกษาจะสามารถที่จะวิเคราะห์นะคะสังเคราะห์แนวคิดหลักการทฤษฎีขั้นสูงเพื่อบรรยายอธิบายนะคะ และทำนายปรากฏการณ์การสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นได้นะคะ ในประเด็นที่3นะคะก็คาดหวังว่านักศึกษาจะสามารถประยุกต์แนวคิดหลักการและทฤษฎีสู่องค์ความรู้แห่งศาสตร์ด้านการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะคะ ค่ะสำหรับในเนื้อหาในชุดวิชานะคะก็จะมี หลายประเด็นมากเลยนะคะจะฉายภาพรวมว่านักศึกษาจะได้พบกับโมดูลที่มีเนื้อหาต่างๆนะคะซึ่งได้มีการสรุปไว้นะคะเพื่อให้นักศึกษาได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะก็มีตั้งแต่ปรัชญาที่มาของแนวคิดและทฤษฎีนะคะต่อด้วยบทบาท การสื่อสารในงานทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นนะคะจากนั้นนะคะนักศึกษาจะได้ทำความเข้าใจกับแบบจำลองเพื่อการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่น ต่อด้วยแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับผลการสื่อสารแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับสารและสื่อแนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับ ผู้ส่งสารและผู้รับสารนะคะ แล้วก็ยังมีแนวคิดและทฤษฎีในการสร้างความนิยมและการรณรงค์นะคะแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารภาพลักษณ์แบรนด์และชื่อเสียง แนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารองค์กร การเผยแพร่ข่าวสารและความรู้ แล้วก็มีแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารวิสัยทัศน์นโยบายและผลการดำเนินงาน แนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารในการสร้างองค์กรธรรมาภิบาล และวัฒนธรรมองค์กรที่เป็นเลิศ แนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารในภาวะวิกฤตและการจัดการความขัดแย้ง แล้วก็แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารดิจิทัลนะคะ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับการจัดการการสื่อสารเชิงประเด็นนะคะ ทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยว กีฬาพลังอำนาจทางวัฒนธรรมด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะนักศึกษาก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับการวิเคราะห์และสังเคราะห์แนวคิดและทฤษฎีเพื่อนำไปสู่การวิจัยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่นักศึกษาจะได้ศึกษานะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะได้กล่าวถึงประเด็นหลักนะคะ ซึ่งอยู่ในประเด็นสาระที่1ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาที่มาของแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่น อันนี้เป็นประเด็นหลักที่1 ประเด็นหลักที่2คือการแบ่งกลุ่มแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่น เรามาดูทีละประเด็นหลักนะคะ ประเด็นหลักแรกนะคะ เรื่องปรัชญาและที่มาของแนวคิดนะคะ นักศึกษาให้ศึกษาว่าปรัชญาการเมืองแต่ละยุคนั้นจะสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงทางใดบ้าง ก็มีทั้งทางสังคม วัฒนธรรม นะคะ เศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมีผลกระทบต่อความคิดทางการเมือง โดยที่มาของปรัชญาทางการเมืองเนี่ยนะคะ มีพัฒนาการและเปลี่ยนแปลงตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็จะขอกล่าวถึงปรัชญาการเมืองในแต่ละยุคนะคะ เราเริ่มจากยุคโบราณนะคะ ยุคโบราณเนี่ยนะคะ จะเป็นยุคของปรัชญากรีก ซึ่งปรัชญาการเมืองก็จะมีต้นกำเนิดมาจากนักปรัชญากรีกนะคะ ซึ่งเราก็จะคุ้นเคยกันเช่นโสคราติส เพลโต และก็อริสโตเติลนะคะ โดยเพลโตนั้นเสนอแนวคิดเกี่ยวกับรัฐอุดมนะคะ หรือ The Republic นะคะ ที่เป็นที่รู้จักกันทั่วไปนะคะ แล้วก็อริสโตเติลนั้นได้วิเคราะห์รูปแบบการปกครองใน politics นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปรัชญาทางการเมืองยุคโบราณ นะคะ ต่อมานะคะในยุคกลาง อันนี้ก็เป็นยุคที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นยุคของปรัชญาคริสต์นะคะ ปรัชญาทางการเมืองในยุคนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์โดยเฉพาะ งานของแอควินัสนะคะและออกัสตินนะคะมีการเชื่อมโยงความเชื่อทางศาสนากับการเมืองนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับอำนาจของพระเจ้าและก็รัฐค่ะ ต่อมาในยุค3นะคะยุคที่3เนี่ยก็จะเป็นยุคฟื้นฟูศิลปะ วิทยานะคะที่เรามักจะเรียกกันทับศัพท์ไปเลยว่าเรเนซองส์นะก็ยุคนี้ก็จะมีนักปรัชญาการเมืองที่โดดเด่นคือมาคิอาเวลีนะคะ ซึ่ง ผู้เขียนเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเรื่อง The Prince นะคะอันนี้ก็เป็นถ้านักรัฐศาสตร์หรือว่าผู้ที่ศึกษาเรื่องการเมืองเนี่ยก็จะรู้จักนะคะ เสนอแนวคิดเกี่ยวกับการครองอำนาจและกลยุทธ์ทางการเมืองที่เน้นความจริงและความเป็นจริงทางการเมืองโดยมองว่าผู้นำนั้นต้องมีความเฉลียวฉลาดแล้วก็กล้าหาญ ค่ะยุค 4 นะคะเป็นยุคฟื้นฟูยุคการปฏิวัติค่ะ นะคะนักปรัชญาในยุคนี้ก็อย่างเช่นล็อกฮอบส์นะคะและลูโซนะคะยุคนี้เป็นยุคที่ให้ความสำคัญกับสัญญาทางสังคมนะคะที่เราเรียกว่า social contract แล้วก็สิทธิส่วนบุคคล โดยล็อกเนี่ยเขาเน้นความสำคัญของสิทธิมนุษยชนส่วนฮอบเนี่ยมีมุมมองที่มาของรัฐว่าเป็นเครื่องมือในการควบคุมอำนาจและก็รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง พอมาต่อมานะคะในยุคสมัยใหม่นะคะจะเริ่มตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ค่ะก็จะมีการเริ่มตั้งคำถามนะคะเกี่ยวกับความรู้แล้วก็ การมีสิทธิของมนุษย์ต่างๆนะคะเช่น แนวคิดของ เลเน่ เดสการ์ตนะคะซึ่งพัฒนาความคิดเกี่ยวกับความสงสัยในสิ่งที่ยอมรับและการใช้เหตุผลเพื่อค้นหาความจริง นะคะแล้วก็ในช่วงต่อมานะคะก็มีการ พัฒนาแนวคิดที่หลากหลายด้วยนะคะเช่นปรัชญาสังคมนิยมที่เน้นความสำคัญของสังคมและชนชั้นนะคะเราก็รู้จักกันดีนะคะในแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์นะคะโดยวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจและการเมืองและเรียกร้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั่นเองนะคะ และในยุค ที่ต่อมานะคะเขาเรียกว่ายุคร่วมสมัยนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะยุคนี้เน้นแนวคิดเกี่ยวกับประชาธิปไตยแล้วนะคะ ก็มีการที่พูดถึงทฤษฎีที่กล่าวถึงประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศค่ะยุคนี้มีการศึกษาเกี่ยวกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยแล้วก็ ยังได้กล่าวถึงอำนาจในการผลิตสินค้าเชิงอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงกับอำนาจทางการเงินรวมถึงแนวคิดเกี่ยวกับโลกาภิวัตน์แล้วก็ผลกระทบทางการเมืองนะคะที่เกิดจาก เทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่านวัตกรรมนั่นเองค่ะ ต่อมาในประเด็นสาระหลักที่2นะคะเราก็จะได้มาดูเกี่ยวกับการแบ่งกลุ่มแนวคิดและทฤษฎีการสื่อสารทางการเมืองซึ่งสามารถที่จะแบ่งออกไปได้7กลุ่มด้วยกันนะคะโดยแบ่งดังนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่เน้นกระบวนการการสื่อสารเนาะเน้นการแพร่กระจายของการสื่อสารเน้นบทบาทหน้าที่ของสื่อเน้นที่ผลลัพธ์ของสื่อเน้นที่ผู้รับสารเน้นที่โครงสร้างแล้วก็เน้นที่การสื่อสารยุคหลังสมัยใหม่นะคะ ขอกล่าวถึงในเรื่องของที่มาของปรัชญาทางการสื่อสารทางการเมืองนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นยุคใดหรือวิธีการใดนะคะในการแสวงหาความรู้หรือว่าที่มานั้นนะคะก็จะเป็นวิธีการที่ผู้ส่งสารทางการเมืองได้ส่งข้อมูลข่าวสารวาทกรรมทางการเมืองนะคะผ่านช่องทางข่าวสารต่างๆนะคะ ไปในแพลตฟอร์มที่ได้เลือกนะคะปัจจุบันก็มีให้เลือกมากมายนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีอิทธิพลต่อความคิดสาธารณะและก็พฤติกรรมการเมืองต่อผู้รับสารทางการเมืองนั่นเองค่ะ ซึ่งในภาพรวมนั้นเราอาจจะกล่าวได้ว่าที่มาของปรัชญานั้นมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามบริบทของสังคมวัฒนธรรมและเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์นะคะสิ่งเหล่านี้จะสะท้อน ถึงการสำรวจคำถามที่มีความลึกซึ้งนะคะเกี่ยวกับชีวิตความเข้าใจและความเป็นจริงของโลกที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ในประเด็นสาระหลักที่เป็นประเด็นสาระที่2เนี่ยนะคะจะได้กล่าวถึงประเด็นสาระหลักอยู่2ประเด็นด้วยกันนะคะคือบทบาทการสื่อสารทางการเมืองขององค์กรในระบอบประชาธิปไตยอันหนึ่งนะคะแล้วก็บทบาทการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นในการส่งเสริมพันธกิจทางการเมืองค่ะ เรามาดูประเด็นสาระหลักแรกนะคะเรื่องบทบาทการสื่อสารทางการเมืองขององค์กรในระบอบประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งเราก็จะได้กล่าวถึงในประเด็นแรกนะคะว่าเป็นบทบาทนะคะ ของภาครัฐ ทั้งในระดับชาติแล้วก็ระดับท้องถิ่นนะคะซึ่งบทบาทนี้นะคะมีความสำคัญต่อการบริหารจัดการองค์กรภาคการเมืองและพัฒนาท้องถิ่นนะคะโดยการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั้นนะคะจะช่วยสร้างความเข้าใจและก็ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชนอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าจะส่งผลต่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะว่าให้เป็นไปอย่างดีนะคะยั่งยืนแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ในประเด็นต่อมานะคะในภาคธุรกิจค่ะ มีความสำคัญมากเลยเพราะว่า ในการบริหารจัดการองค์กรภาคการเมืองนะคะแล้วก็การพัฒนาท้องถิ่นนั้นหากว่ามีการใช้การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนะคะช่วยสร้างความเข้าใจแล้วก็ความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจนะคะ แล้วก็เชื่อมไปยังภาครัฐบาลแล้วก็ประชาชนนะคะจะส่งผลให้การพัฒนาท้องถิ่นเป็นไปอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายด้วย ต่อมานะคะก็จะได้กล่าวถึงในของภาคประชาสังคมแล้วก็ภาคประชาชนนะคะอันนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ สำคัญอย่างไรสำคัญก็คือว่าการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพนั้นจะช่วยสร้างการมีส่วนร่วมนะคะ ความตระหนักรู้แล้วก็ความโปร่งใสในการดำเนินงานขององค์กรภาคการเมืองนะคะทำให้การพัฒนาชุมชนนั้นเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วก็มีความหมายความสำคัญในการเสริมสร้างประชาธิปไตยและพัฒนาสังคมที่มีความเท่าเทียมและโปร่งใสนะคะอันนี้เราจะเน้นถึงเรื่องของการมีส่วนร่วม ของทุกภาคส่วนเลยนะคะในกระบวนการทางการเมืองค่ะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะซึ่งก็มีความสำคัญมากๆนะคะก็คือในเรื่องของการสื่อสารบทบาทการสื่อสารทางการเมืองของสื่อมวลชนแล้วก็สื่อใหม่ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่า ในเรื่องของสื่อมวลชนแล้วก็สื่อใหม่ที่มีบทบาทสำคัญ มากในขณะนี้นะคะเนื่องจากว่า จะช่วยสร้างความโปร่งใส การมีส่วนร่วมแล้วก็ตระหนักรู้ในประเด็นต่างๆนะคะที่มีผลต่อชุมชนและสังคมนะคะการที่ใช้สื่อที่หลากหลายเองเนี่ยนะคะจะทำให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าสื่อมวลชนและก็สื่อใหม่นั่นเองนะคะต่างมีบทบาทสำคัญในกระบวนการสื่อสารทางการเมืองนะคะทั้งในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจการส่งเสริมประชาธิปไตยแล้วก็การตรวจสอบการใช้อำนาจ ของรัฐซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสังคมที่โปร่งใสและก็เป็นธรรมค่ะ เรามาดูประเด็นสาระหลักต่อมานะคะคือบทบาทการสื่อสารทางการเมืองและการปกครองท้องถิ่นในการส่งเสริมพันธกิจทางการเมืองนะคะ บทบาทแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างความเป็นเอกภาพในชาตินะคะผ่านการบริหารจัดการองค์กรภาคการเมืองนะคะทั้งในระดับชาติแล้วก็ภาค และภาคการเมืองนะคะซึ่ง รวมทั้งในเรื่องของท้องถิ่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกัน เน้นที่อะไรคะพันธกิจนั้นเน้นที่เรื่องของการสร้างความร่วมมือการพัฒนาโครงการต่างๆที่เน้นการมีส่วนร่วมและก็การใช้สื่อในการสื่อสารค่ะ ทำให้เกิดความเข้าใจนะคะและมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะในระดับท้องถิ่นและก็ระดับชาติทำให้สามารถขับเคลื่อนการพัฒนาที่เป็นเอกภาพแล้วก็ยั่งยืนได้นะคะ บทบาทต่อมานะคะก็คือบทบาทในการส่งเสริมนะคะหรือว่าเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในประเด็นการบริหารจัดการองค์กรภาคการเมืองระดับชาติภาคการเมืองและก็ท้องถิ่นนะคะอันนี้สร้างการ ตระหนักรู้นะคะการตระหนักรู้ความตระหนักรู้ แล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะเน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเผยแพร่ข้อมูลที่โปร่งใสแล้วก็การใช้สื่อที่หลากหลายค่ะช่วยให้ประชาชนเข้าใจถึงบทบาทและความสำคัญของการเมืองในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อมานะคะ เป็นบทบาทต่อการกระจายอำนาจและการปกครองตนเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆเลยเพราะว่าในภาคท้องถิ่นนั้นจำเป็นจะต้องใช้เรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน แล้วก็การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนร่วมด้วยนะคะ โดยยังไงดีในการส่งเสริมนั้นนะคะ ก็จะต้องมีเรื่องของกฎหมายใช่ไหมคะ กฎหมายเรื่องของการกระจายอำนาจตั้งแต่เรื่องของรัฐธรรมนูญลงมาจนถึงกฎหมายในระดับท้องถิ่นนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ชุมชนนั้นสามารถที่จะมีส่วนร่วมได้นะคะ แล้วก็มีการใช้สื่อในการสื่อสาร เป็นกลไกช่วยให้การกระจายอำนาจเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ บทบาทต่อมานะคะ ก็เป็นบทบาทต่อ การกำหนดนโยบายสาธารณะ และก็การสร้างการมีส่วนร่วมในทางการเมืองนะคะ ได้แก่การรณรงค์นะคะ ในการสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมือง การจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น การเปิดเวทีประชาพิจารณ์นะคะ ก่อนการลงประชามตินะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการใช้สื่อมวลชนและสื่อใหม่ในการประชาสัมพันธ์อีกด้วยนะคะ ในบทบาทอื่นนะคะก็จะมีเพิ่มเติมนะคะ ก็คือบทบาทในการกำหนดนโยบายสาธารณะ แล้วก็การสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมืองในหลากหลายมิตินะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย นะคะ ก็มีตั้งแต่เรื่องของการเสริมสร้างความโปร่งใสแล้วก็การตรวจสอบนะคะ การมีส่วนร่วมทางการเมืองไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างความโปร่งใสนะคะ แต่ยังในการตัดสินใจนะคะของรัฐบาล แต่ว่าก็ยังจะทำให้ประชาชนนั้นได้มีโอกาสนะคะ มีบทบาทในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะเสริมสร้างความรับผิดชอบของรัฐบาล เพราะว่าการที่ประชาชนนั้นสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูล แล้วก็มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายนั้น ก็ทำให้รัฐบาลนั้นต้องมีความรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ แล้วก็การดำเนินงานต่างๆนะคะของรัฐบาลเองค่ะ แล้วก็ยังมีการส่งเสริมความเข้าใจในประเด็นต่างๆนะคะ ด้วยการใช้การสื่อสารนะคะ เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องเป็นกลางนะคะ จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในประเด็นที่สำคัญของสาธารณะนะคะ เช่นเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ มีการสื่อสารออกไปนะคะ แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเหล่านี้นะคะทำให้ประชาชนนั้นมีความเข้าใจในประเด็นต่างๆนั้นมากขึ้นค่ะในภาพรวมนะคะก็ถือว่าการสื่อสารทางการเมืองนั้นมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการกำหนดนโยบายสาธารณะสร้างการมีส่วนร่วมนะคะ ได้แก่การรณรงค์เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมทางการเมือง การจัดเวทีรับฟังความคิดเห็น การเปิดเวทีประชาพิจารณ์ก่อนการลงประชามตินะคะ แล้วก็การใช้สื่อมวลชนและสื่อใหม่ในการประชาสัมพันธ์ค่ะ